สวัสดีครับผม มื้อนี้ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตที่สิมาเว้าเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผม ของรัฐบาลเพิ่นนะครับผม ที่สิมาแจกมาจ่ายให้เฮา มื้อนี้เป็นอีหยังที่แบบว่า ผมรู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาก็บ่ทันได้ดีคักดอก แต่ว่าอยากสิเป็นปากเป็นเสียงซ่อยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องปากท้องของเฮานะครับผม ที่เฮารอคอยนะครับผม คือเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผม สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือผู้ใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดแชร์ออกไปเพื่อว่าสิเป็นปากเสียงให้เพิ่นได้ยินเนาะครับผม ถามว่าเรื่องใดนะครับผม เรื่องใดก็คือ เรื่องเพิ่นที่สิเอาเงินมาให้ประชาชน แล้วเพิ่นสิกำหนดระยะการใช้จ่ายคือระยะ 4 กิโลเมตร ข้อนี้ผมบ่เห็นด้วยนะครับผม ผมไม่เห็นด้วยกับการจำกัดระยะทางนะครับผม อย่างน้อยๆ ผมขอจัก 20 กิโลซะเนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า 20 กิโลนี่ ผมยังพอสิได้ไปซื้อหมูกระทะกินอยู่เด้อครับผม ตามหมู่บ้านบ่มีหมูกระทะเด้อครับผม แม่นบ่พี่น้องคิดว่าจั่งซั้นบ่ ตามหมู่บ้านบ่มีหมูกระทะนะครับผม แล้วในหมู่บ้านมีแค่ร้านชำหรือร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับผม มีร้านชำหรือร้านธงฟ้าที่จะให้บริการ แล้วร้านธงฟ้านี่พี่น้อง ร้านชำนี่ เพิ่นสิเอาหมูกระทะมาลงบ่ครับ สำหรับการแค่เปิดร้านส่ำนี้ เพิ่นบ่เอาลงนะครับ ถึงแม้เอาลงเพิ่นก็บ่ลงเต็มที่คือจั่งร้านหมูกระทะทั่วไปนะครับผม อยู่ในตลาดแม่นบ่ เพิ่นบ่สามารถที่สิเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาลงได้นะครับผม นี่คือยกตัวอย่างกรณีที่ผมชอบผมมักจั่งซี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องอยากไปซื้อปลาหมึกจั่งซี้นะครับ ปลาหมึกหรือกุ้งจั่งซี้นะครับผม แล้วพี่น้องคิดว่าสิสามารถใช้ได้บ่สำหรับเงิน 10,000 บ่แม่นน้อยๆ นะครับผม สิมาซื้อแต่ร้านชำ ร้านของชำ ร้านธงฟ้าอยู่จั่งซี้ ผมคิดว่าสิอาจเป็นไปบ่ได้นะครับผม นี่คือข้อที่ผมกังวลใจไว้ก่อน เพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ทันได้ฮู้นะครับผม แต่ว่าเป็นเสียงไปอีกเสียงหนึ่งนะครับ ว่าให้เพิ่นแจ้งนโยบายที่ชัดเจน คือที่บ่เห็นด้วยก็คือระยะทาง 4 กิโลเมตรนะครับผม ซึ่ง 4 กิโลเมตรนี่เป็นระยะทางที่ออกจากหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ประมาณ 3 กิโลเมตร หรือ 3 กิโลเมตรกว่านะครับผม ซึ่งการจำกัดข้อนี้แต่ละหมู่บ้านทางเขตภาคอีสานนี่สิเป็นประมาณว่า จากหมู่บ้านหนึ่งไปถึงหมู่บ้านหนึ่งก็สิประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับผม แล้วซึ่งแต่ละหมู่บ้านสิบ่มีของที่จำหน่ายหลากหลายนะครับผม ซึ่งอาจสิทำให้คนบางคนบ่ได้รับ สิ่งที่ได้แท้จริงนะครับผม สิ่งที่ได้แท้จริงคือเพิ่นต้องการหยัง อยากได้กินกุ้งก็บ่ได้กิน อยากได้กินหมูกระทะก็บ่ได้กิน อยากสิไปซื้ออุปกรณ์มาตกแต่งบ้าน ไปต่อเติมบ้านนิดๆหน่อยๆจั่งซี้ เพิ่นก็สิบ่ได้ซื้อนะครับผม เพราะว่าบางหมู่บ้านบ่สามารถที่สิมีร้านก่อสร้างอยู่ในโตนะครับผม นั่นล่ะคือปัญหาของการจำกัดระยะทางนะครับผม ซึ่งผมบ่อยากให้เพิ่นจำกัดระยะทางนะครับผม แต่ว่าถามว่าจำกัดการใช้เงินที่ไม่จ่ายให้ร้านนี้เยอะ ผมกะนั่นแล้วเรื่องของผม นี่คือเฮามาคิดไว้ก่อนนะครับผม ให้พี่น้องถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ให้แชร์ออกไป ซึ่งผมนี่ถือว่าผู้ติดตามมาหลาย ผมคิดว่าพี่น้องสิเข้าใจแล้ว พี่น้องสิแชร์คลิปนี้ให้พี่น้องเป็นเสียงให้เพิ่นได้ยินนำครับผม ผมเป็นทีมของเพื่อไทยครับผม ผมเลือกเพื่อไทย ผมบ่ได้ขัดใจกับเพื่อไทย ผมคือคนของเพื่อไทยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องเลือกก้าวไกลนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมก็เห็นดีเห็นชอบนำพรรคก้าวไกล ก็บ่ได้เกี่ยวกัน นี่บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมือง แค่ว่ามาเว้าเรื่องปากเรื่องท้องของเฮานะครับผม นี่บ่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวก บ่ต้องแบ่งฝ่ายนะครับผม ถ้าเกิดแบ่งพรรคแบ่งพวก ประเทศเฮาบ่รุ่งเรืองครับผม ผมบ่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวก ผมบ่ได้แบ่งพรรคแบ่งฝ่าย เฮาคือคนที่อยู่ในประเทศไทย เฮาก็ต้องซอยๆกัน เป็นปากเป็นเสียง อันใดที่ถูกต้องเฮาก็ว่าถูกต้อง อันใดที่บ่ถูกต้องเฮาก็รอรับฟังเพิ่นไปก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใด ถ้าเกิดเพิ่นเฮ็ดบ่ดี เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ได้อยู่ครับผม เอาตามนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มเสี่ยงมาก ผมเห็นข่าวมาเรื่อยๆ ย้านเพิ่นไปไกล ซอยกันแชร์ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนแชร์หลาย มีคนเบิ่งหลาย หรือมีคนเบิ่งจบแล้วมาพ้อคำนี้ ซอยกันแชร์ไปก่อน แล้วผมสิเฮ็ดคลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะผม